อย่าเชื่อ ที่คนอื่นบอกว่าเราไม่เก่ง เก่งจริงอ่ะต้องไม่ถอดใจ ต้องไม่หยุดเชื่อ จะแคร์ทำไม ถ้ายังไม่มีใครมองเห็น เชื่อในหัวใจตัวเองอย่างที่เป๊กเคยเชื่อ
ออกมาโชว์ความสามารถของคุณกับ Dutchie New Gen 2018 คุณอาจได้เป็นนางเอกของเป๊กแค่ถ่ายคลิปของคุณกับดัชชี่แล้วส่งมาที่นี่
ดัชชี่กับใจเป๊กเต้นรออยู่
โยเกิร์ตดัชชี่
ประโยชน์ดี
มีได้ทุกวัน
น้องๆติดรถไปด้วยกันไหมครับ น้องดูเปลี่ยนไปนะครับ
เพราะโยเกิร์ตดัชชี่มีทั้งวิตามินดีสูง แคลเซียม และจุลินทรีย์ในถ้วยเดียว
อยากดีทุกด้านต้องกินทุกวัน โยเกิร์ตดัชชี่ ภาพความสุขของคุณเป็นแบบนี้หรือเปล่า
สุขโล่งสบาย
สุขกับภูมิคุ้มกัน
สุข firm firm
Picture of you far and away. All memories are here every day.
สุขทุกเจน
All pictures painted in the sky. Healthy day will come through the light.
สุขหุ่นดี
Never guess as everyone.
สุขอร่อยต่างสไตล์
Have fun.
สุขภาพดีๆ มีได้ทุกวัน
Pictures of joys and pictures of us.
จอยดัชชี่ดีทุกวัน
Pictures of joys and pictures of us.